เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมใหม่นะครับ เกมมีชื่อว่า Sword วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมมันชื่อว่า Sword of Convallaria นะครับ ก็จะเป็นเกมแนว MMORPG ผสมแฟนตาซีหน่อยๆ เกมนี้ไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ถามว่าผมเข้าใจภาษาอังกฤษไหมก็พอได้ครับ มูมูมามาถูๆไทยๆไป ไม่ต้องขนาดเป๊ะก็ได้ แค่แบบรู้ว่ามันแปลว่าอะไรก็พอใช้ได้แล้วครับ อย่างเช่น beautiful ก็สวยงามพอแค่นั้น <laughs> โอเค ก็เกมนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มันแนะนำเกมเฉยๆครับเกมก็จะมีประมาณนี้นะนี่ก็ฟาร์มแล้วก็น่าจะสร้างอาณาจักรได้ด้วยมั้ง นี่ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะ ที่เราต้องไปพบเจอท่านผู้ชม ก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก นี่ก็ไม่ได้มา cast เกมหรืออะไรนะ แค่มาแนะนำเกมเฉยๆ ผมก็จะลองโหลดมาเล่นดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ